สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 29 แล้วครับวันจันทร์เนาะครับเนาะครับ วันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคมครับ ครับสำหรับทางช่องนะครับเด้อครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ มีแนวทางครับแนวทางเป็นของตัวเลข เลข เพื่อนบ้านเฮานี่แหละครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดครับติดตามไว้ครับ แนวทางตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์แหละครับ วันจันทร์ที่ 29เนาะครับเนาะครับก็เป็น ของลาวพัฒนาแหละครับ ก็แต่ละสำนักครับแต่ละอาจารย์ก็ทยอยทยอยส่งมาครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ก็ส่งมาเรื่อยๆแหละครับ ครับตามจังหวะของเพิ่นนะครับเนาะครับ ครับ ครับชุดนี้ก็เป็นของปู่ขุนนะครับเด้อครับเอามาให้เบิ่งก่อนครับ เอามาให้เบิ่งครับการเดินทาง ว่าเพิ่นเข้าหรือบ่เข้าเพิ่นหลุดบ่ครับเพิ่นไปจังใดมาจังใดเนาะครับ ครับสำหรับปู่ขุนครับบนรางงวดที่แล้วครับงวดวันที่26ครับ บนรางปู่ให้ไปที่05 05 67 89ครับ 056789ครับสำหรับตัวรูดของปู่ก็รูดไปที่9กับ6นะครับ กลุ่มเด่นกับ6เนาะครับเนาะครับกลุ่มเด่นไปที่6ครับสำหรับตัวเลขที่ออกนะครับเนาะครับตัวเลขที่ออกนะครับเด้อครับ5048 5048ครับ เลข3ตัวกับ048ครับ เลข2ตัวบนกับ50กับ48เนาะครับเนาะครับ เลขล่างกับ48ครับ ครับสำหรับปู่ขุนจับคู่มากก็มี6คู่เนาะครับเนาะครับก็มี08 50เข้าเต็มๆแล้วครับบ่ต้องกลับเนาะครับเนาะ ครับเข้าของปู่ล่ะครับ50 75 87 96 97ล่ะครับ กลมเด่นกับ96เนาะครับเนาะของเพิ่นครับ ก็เข้าเต็มๆแล้วครับครับเข้าตัว ร่องของเพิ่นครับเป็นตัวร่องครับ50บ่ต้องกลับครับ งามอยู่ครับสำหรับของปู่ขุนชุดนี้ครับ ครับ ครับเพิ่นได้ส่งมาแล้วนะครับเนาะส่งมาแต่เมื่อวานนี่แหละครับเมื่อวานนี่ก็ฝนตกก็บ่ได้ลงให้ FC เบิ่ง ครับ ครับมาเบิ่งตอนนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะครับ ก็ถือว่า ยังทันเวลาหลายอยู่ครับ เวลาที่เหลือครับ ครับมาพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักนะครับ ผู้คัดกับผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับ เพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข ครับเป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ของปู่ขุนครับชุดนี้ครับ วันที่ 29 นะครับเนาะ ใกล้แล้วครับ สำหรับรัฐบาลไทย กรกฎาคมครับ ชุดนี้บนล่างปู่ครับ บนล่าง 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 บนล่างปู่ไปที่ 0 2 3 4 4 8 7 ครับ 489 489 489 ครับ มีหกคู่ ปู่ให้ไปที่หกคู่ 2 3 4 5 บ่มีครับ 89 ไปเลยเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขวิ่งครับ วิ่งรูดไปเลยครับ วิ่งรูด ปู่รูดไปที่ 9 กับ 2 ครับ วิ่งไปที่ 9 กับ 2 เด้อครับเด้อครับ 9 กับ 2 จับคู่ครับ ที่นี่จับคู่ ปู่จับคู่มีหกคู่ครับ มีหกคู่ด้วยกันครับ มี 20 20 34 34 49 34 49 83 83 92 92 98 ครับ ตัวสุดท้าย 98 ครับ 98 เด้อครับเด้อ นะครับ ครับ มี 92 98 แล้วก็เลขสามตัว เลขสามตัวปู่มีสามหางครับ มีอยู่ด้วยกันสามหาง ก็มี 2 298 292 292 ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายปู่ 392 392 เนาะครับเนาะ ครับ แตกสามตัว เพิ่นว่าชุดนี้ แล้วก็เลขสี่ตัวปู่ให้มาชุดหนึ่งครับ ปู่ให้มาชุดเดียว 9892 ครับ เอาไปจับเล่นก็ได้เด้อครับเด้อ ครับ สำหรับปู่ขุนชุดนี้ เลขสี่ตัวของเพิ่น เลขสี่ตัวนี่ครับ งามๆ ปู่ขุนนะครับเด้อ ครับ ปู่ขุนพารวย เป็นลาวพัฒนา สำหรับรัฐบาลของปู่ก็ติดตามไปเด้อครับเด้อ ครับ ทางช่องปู่ก็มีเด้อครับเด้อ เข้าไปเบิ่งก็ได้ครับ ทางช่องของปู่ขุนพารวยครับ ว่าแม่นเลขตัวเดียวกันบ่กับช่องเชียงยาพาเลาะครับ เชียงยาพาเลาะ เดี๋ยวไปจับตัวเลขคนอื่นมาลง มันบ่แม่นครับ อันนี้เป็นของปู่ขุนโดยตรงครับ เพิ่นส่งมาให้โดยตรงแล้วครับ ก็สำหรับตัวกลุ่มนะครับเด้อ ที่นี่ครับ มาเบิ่งตัวกลุ่ม ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 29 เลขบนเลขล่างปู่ครับ เอาไปจับเบิ่งครับ สำหรับตัวนี้ สำหรับเลขวิ่งปู่เน้นไปที่ 9 นะครับ เน้นไปที่ 9 ครับ ตัวกลมของปู่ก็สิคือเก่าล่ะครับเนาะ ครับ ก็ 92 เพิ่นมา 9 กับ 2 ครับ เพิ่นเด่นไปที่ 9 ครับ นี่ก็เป็นตัวรองนะครับ รองหมดเนาะครับเนาะ ครับ 20 นี่ก็รอง ครับ สามตัวเพิ่นกลมไปที่ 292 ครับ 292 นะครับ ครับ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเด้อ ครับ เวลาก็เหลือหลายอยู่ ครับ อย่าลืมสนดอก ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับผู้มัก ทางช่องก็เสนอเพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงแหละครับ ครับ ตัวเลขงามๆ เนาะครับเนาะ บนล่างปู่ก็ 0 2 3 4 8 7 นะครับ ตัววิ่งรูดของปู่ 89 ครับ 89 วิ่งรูดของปู่กลมเด่นไปที่ 9 ครับ ครับ 9 กับ 2 เนาะครับเนาะ ตัวรองครับ ครับ 92 ล่ะครับ ตัวกลมเด่นของเพิ่นครับ ครับ งามๆ เด้อครับเด้อ ครับ เอามาต้อนมาฝาก FC ครับ ขอให้ FC โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ล่ะครับ มื้อแลงครับ 2 ทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ครับ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มีครับ ให้ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนล่ะครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ